สวัสดีค่ะ วันนี้หวานพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่โครงการบริทาเนีย ราชพฤกษ์นครอินทร์บ้านแฝดและบ้านเดี่ยวฟังก์ชันใหญ่ที่สุดในโซนราชพฤกษ์มาพร้อมดีไซน์สไตล์ใหม่ English Gable สี่ห้องนอนทุกแบบบ้าน ทำเลยืนหนึ่งดีสุดใจกลางราชพฤกษ์เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนของบ้านตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ โดยโครงการบริทาเนียนะคะ เป็นโครงการที่โดดเด่นในเรื่องของการออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย รวมทั้งเน้นโทนสี earth tone ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายค่ะ และแน่นอนสำหรับห้องที่หวานชอบที่สุดเนี่ยก็คือห้องนอน master เนี่ยแหละค่ะ ที่นี่เขาออกแบบได้สวยจริงๆค่ะ อ๋อ เขาเป็นเจ้าแรกผู้นำแบบบ้านดีไซน์ใหม่สไตล์อังกฤษมาผสมผสานกับความโมเดิร์นด้วยนะคะ ดูแบบบ้านกันมาเต็มอิ่มแล้วค่ะ ทีนี้หวานจะชวนเพื่อนๆมาดูในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการกันบ้างค่ะ ที่นี่ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยด้วยกล้องไอริสกล้องจับป้ายทะเบียนรถจากบริษัทเทคนาวทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันจาก Silverman สำหรับผู้ที่ walk in เข้าหมู่บ้านค่ะรปภจะขอบัตรประชาชนเพื่อทำการถ่ายรูปและกรอกประวัติ ชื่อนามสกุลรวมถึงข้อมูลรถ ถ้ารถคันนั้นมาหาลูกบ้านรปภจะทำการส่งข้อความไปยังลูกบ้านเพื่อให้ลูกบ้านอนุมัติค่ะ เมื่อลูกบ้านอนุมัติแล้วตรวจวัดอุณหภูมิกันสักหน่อยว่าไม่มีไข้ชัวร์ก็สามารถที่จะเข้าโครงการได้แล้วค่ะ ในกรณีที่ลูกบ้านชวนเพื่อนมาโครงการเข้าแอป Silverman เลือกผู้มาติดต่อและกรอกข้อมูลให้ครบค่ะ หลังจากนั้นจะได้ คิว อาร์ Code ลูกบ้านส่ง คิว อาร์ Code ต่อให้กับเพื่อนได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนมาถึงก็แค่ยื่น คิว อาร์ Code ให้กับพี่รปภหน้าประตูทางเข้าหมู่บ้าน เพียงเท่านี้เพื่อนก็สามารถที่จะเข้าโครงการโดยที่อยู่ในระยะเวลาเข้าออกตามที่ลูกบ้านได้กรอกข้อมูลเอาไว้แล้วค่ะ ในกรณีที่จอดรถเกินตามระยะเวลาที่กำหนดจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ นอกจากระบบของลูกบ้านแล้วทาง Silverman ยังมีระบบของรปภและฝ่ายนิติสำหรับบันทึกข้อมูลการเข้าออกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัยถึง สอง ชั้น ทั้งจากกล้องไอริสกล้องอ่านป้ายทะเบียนรถจากบริษัทเทคนาวรวมถึงระบบจาก Silverman เห็นแบบนี้แล้วมั่นใจในความปลอดภัยจริงๆค่ะ หมู่บ้านไหนยังไม่มีต้องรีบหามาติดตั้งแล้วนะคะ